คว้าโอกาสทำกำไรตลาดโลกไปกับ เอ็ม ที เอส Capital โลกเปลี่ยนไปแล้ว แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเทรดกันเลย เทรดทองคำ เพิ่มโอกาสทำกำไร สร้างพอร์ตเห็นผลโตไว เลือกสินค้าเทรดกับ เอ็ม ที เอส ได้ทุกรายการ ทั้งทองคำ ค่าเงิน ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และน้ำมัน จะเทรดเช้า สาย บ่าย เย็น คุณเองก็เลือกได้ ระบบทันสมัย เทรดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลงทุนต่างประเทศหรือซื้อขายในประเทศก็สบาย โบรกเกอร์ไทยเจ้าแรกที่ได้รับสิทธิ์จาก ซี เอ็ม อี Group เริ่มต้นเทรดต่างประเทศกับ เอ็ม ที เอส ได้ง่ายๆ ด้วยงบลงทุนหลักหมื่น ตอบโจทย์ Global Trade จะเจนไหนก็ครบวงจร มีสินค้าอนุพันธ์ให้เลือกหลากหลาย ระบบใช้งานง่าย เครื่องมือทันสมัย ได้รับการรับรองจากทั้งภายในและต่างประเทศ เริ่มลงทุนได้ด้วยเงินหลักหมื่น คว้าโอกาสทำกำไรบนตลาดโลกได้แล้ววันนี้ที่ เอ็ม ที เอส Capital
สวัสดีท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smart Gold by MTS Gold นะครับ รายการที่ท่านจะได้รับทราบแนวโน้มทิศทางราคาทองคำจากนักวิเคราะห์ของ เอ็ม ที เอส นะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำก็มีการขยับ rebound กลับขึ้นมานะครับ กลับมาบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้นะครับ หลังจากที่ประธานเฟดนะครับ ก็มาออกมากล่าวในช่วงกลางสัปดาห์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการที่เฟดมีแนวโน้มอาจจะ ลดนะครับในอัตราการขึ้นดอกเบี้ยนะครับของเฟดนะครับ ก็ในรอบของการประชุมเดือนธันวานี้นะครับ ตลาดก็คาดการณ์กันว่าเฟดน่าจะไม่ขึ้นในระดับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือน สี่ ครั้งมาก่อนหน้านี้นะครับ น่าจะลดเหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำให้นะครับตลาดทองคำก็ตอบรับโดยการ rebound กลับขึ้นมาแล้วก็มาทดสอบ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะครับในช่วงปลายสัปดาห์ ขณะที่ดอลลาร์อินเด็กซ์เองนะครับก็กลับย่อลงไปทำ low ใหม่นะครับทดสอบแนวรับบริเวณ หนึ่งร้อยสี่ จุดนะครับ ขณะที่ช่วงต้นสัปดาห์นะครับเปิดตลาดมาในช่วงวันจันทร์ราคาก็พยายามจะขึ้นยืนเหนือแนวบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญอยู่นะครับก็มีการทดสอบอีกครั้งหนึ่ง แล้วอย่างนี้ราคาทองคำในช่วงสัปดาห์นี้ซึ่งเป็นสัปดาห์ก่อนการประชุมเฟด ในช่วงกลางเดือนธันวานะครับ ราคาทองคำจะยังขยับขึ้นต่อหรือไม่นะครับขณะนี้เราอยู่กับท่านนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัญยศิริแล้วครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับท่านนักลงทุนในทองคำผ่าน MTS GOLD แม่ทองสุข สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกของเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นสิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็อีกเพียงประมาณ สัปดาห์หนึ่งก็จะมีการประชุมของเฟด ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำก็ยังเหวี่ยงอยู่ในกรอบ เชิงเป็นไซด์เวย์แต่เมื่อคืนนี้เหวี่ยงค่อนข้างเยอะ นะครับโดยภาพรวมตลาด รับรู้ในเชิงการที่เฟดน่าจะ มีนโยบายผ่อนปรนจากการที่เจอโรม โพเวลเนี่ยออกมา ให้สปีชเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อย่างไรก็ตามภาพรวมของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาโดยภาพหลักที่ออกมา ไม่ว่าจะเป็น Non-Farm Payroll หรือ เรื่องของ Service พี เอ็ม ไอ หรือทางด้าน Advanced จี ดี พี เนี่ยออกมาดูดี ทำให้ ภาพรวมของตลาดเศรษฐกิจดูเหมือน ยังไม่ค่อยได้รับผลกระทบ จากการขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่นัก แล้วก็จะเห็นได้ว่าการจ้างงานก็ยังอยู่ในสภาวะที่สูง Non-Farm Payroll ที่ออกมาเมื่อวานนี้ก็ ออกมาค่อนข้างดีกว่าที่คาด ทำให้ Dollar Index ที่ ปรับตัวอ่อนค่าลงมาในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว จากข่าวที่เฟดน่าจะคลายตัว เรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยก็ เริ่มดีดกลับมาโดย Dollar Index ลงไปต่ำสุดบริเวณ หนึ่งร้อยสี่จุดสอง แล้วตอนนี้ดีดกลับขึ้นมาบ้างบริเวณ หนึ่งร้อยห้าจุดสาม และเราก็จะเห็นการแกว่งตัวของค่าเงินบาทอย่างมากโดยเงินบาทแข็งค่าขึ้น นะครับแล้วก็ลงมาจากระดับ สามสิบเจ็ด บาทลงมาเหลือ สามสิบสี่ บาท หกสิบ สตางค์ ในเช้าวันนี้วันที่ หก เงินบาทกลับขึ้นมาเล็กน้อยที่ สามสิบสี่ บาท เก้าสิบแปด สตางค์ อันเห็นได้ว่าภาพรวม ของค่าเงินดอลลาร์เงินบาทก็ยังมีการแกว่งตัวตาม สภาพของตลาดแน่นอนก็ย่อม reflect ต่อการแกว่งตัวของราคาทองคำเช่นเดียวกัน โดยภาพหลักก็เลยทำให้ราคาทองของไทยเนี่ย ถูกกดดันในทิศทางขาลง โดยลงมาทดสอบจุดต่ำสุดบริเวณ สองหมื่ เก้าพันสามร้อย ก็เรียกว่า เงินบาทที่แข็งค่าขึ้นเนี่ย กดดันทำให้ราคาทองของไทยเนี่ย ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรง ในขณะที่ราคาทองของตลาดโลกนั้นเนี่ย ยังคงอยู่ในทิศทาง เป็นแนวโน้มขาขึ้นเนื่องจากราคา ยังยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางกับระยะยาว แต่ก็จะเห็นการแกว่งความผันผวน ของราคาในระยะสั้น จากการวิเคราะห์ก็ยังเชื่อว่า ราคาน่าจะมีการเหวี่ยงในช่วง สิบ วันก่อนที่ จะมีการประชุมของเฟดซึ่ง ตอนนี้ตลาดโดยทั่วไปก็คาดการณ์เหลือเกินว่าเฟดคงจะขึ้นดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากสภาวะ เงินเฟ้อที่ดูจะอ่อนตัวลง รวมทั้งตัว ซี พี ไอ ก็อ่อนตัวลงนั่นหมายความว่า เงินเฟ้อน่าจะพ้นภาวะ ที่สูงสุดไปแล้ว และกำลังปรับตัวลดลงสำหรับ ราคาน้ำมันเองก็ ยังคงมีความผันผวนจากการที่ ราคาน้ำมันปรับตัวลดลงเพราะว่า demand supply ก็ดูจะปรับลดลง ในขณะที่ โอเปก Plus เองก็พยายามที่จะลดปริมาณการผลิตลง รวมทั้งรัสเซียก็ถูกบีบจาก มติของ ของนาโต้ที่จะพยายาม แซงชั่นรัสเซียโดยกำหนดเพดาน ราคาน้ำมันของรัสเซีย ภาพรวมของสงครามยูเครนก็เป็นเรื่องของ ยืดเยื้อ ไม่จบง่ายๆแล้วก็ยังมีผลกระทบต่อ ทิศทางภาวะ สินค้าพวก Energy ทั้งหมด สำหรับ ในเชิงเทคนิคนั้นก็วิเคราะห์ได้ว่า ราคาทองคำในระยะกลางกับระยะยาวน่าจะ ค่อยๆปรับตัวสูงขึ้น จากการที่เฟดน่าจะ อยู่ในสภาวะชะลอการขึ้นดอกเบี้ย ดังนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือ ภาพรวมระยะสั้น ในหนึ่งสัปดาห์ราคาน่าจะแกว่งตัวค่อนข้างมาก รอความชัดเจนของการประชุมของเฟดในวันที่ สิบสาม สิบสี่ ในสัปดาห์หน้า นะครับ การลงทุนก็ยังคงเป็นการลงทุนตามการแกว่งของตลาด ก็ ขอให้นักลงทุนติดตามใกล้ชิด ในช่วงการประชุมของเฟดนะครับ โชคดีและสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัญยศิริมากนะครับ เราก็รับทราบแนวโน้มทิศทางราคาทองคำในสัปดาห์นี้กันไปแล้วนะครับ สัปดาห์หน้านะครับพลาดไม่ได้นะครับ จะเป็นสัปดาห์ของการประชุมเฟดรอบเดือนธันวาคมนะครับ เราจะมารับทราบแนวโน้มและเตรียมพอร์ตไปด้วยกันก่อนการประชุมเฟดนะครับ จะพบกับรายการ Smart Gold by MTS Gold ได้อีกครั้งในวันอังคารหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ